โอ้ยนะ เที่ยวว่าเพื่อนอ้วนพันนูพันนี้ไม่แล่ตัวเองตัวเองก็อยู่มันเหนียวหัวกลวยมัน เหนียวรัดเชียก เที่ยวเรียกเพื่อนอ้วน ตัวเองก็อยู่มันชอบเคยมันอืมอีเมียงพุงปลา อ้ายช่วยจังเลยนะไอ้ได้ว่าเพื่อนไม่แล่ตัวเองอยู่ตั้งเมือกตั้งเตือก นึกว่าตัวเองเป็น commentator ไอ้ประกวดเวทีนางงามว่าเรือไอ้นี่แต่ว่ามาเที่ยวว่าเราว่าอ้วนปันนูปันเนียนถ้าอยู่สวยๆเราไม่ว่าเลยนะไอ้มาว่าตามาวิจารณ์เราเรายินดีเลยแต่นี่ก็มือไม่ใช่ตังกันเท่าใดเบิก ไม่ใช่ตังกันเท่าใดไปซ่องจกเล่มั่งตานะเล่ตัวเองมั่งตาค่ะ <laughs> จัดกูตาลก ตาลกจริงๆเลยแม่เนียงมากนะ ว้ายว่ากูอ้วนตัวเองก็อยู่มันบ่อผงปลาอยู่มัน <laughs> อีหูเรื่องกินวัว มึงก็ไม่ใช่ตังกันสักเท่าไหร่หรอกค่ะกับกูอะ แล่ตัวเองมั่งนะคะจกยังบานยี่ทิบรานยี่ทิบทุกอย่างอะนะ